วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงาน Y Entertain Awards นะครับ เพราะว่าตัวต้นเองจริงๆ ก็เป็นคนที่ติดตามซีรีส์วายมาอยู่แล้ว แล้วตัวเราเองก็ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์วายอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ community นี้ครับ ซีรีส์วายในดวงใจที่ชื่นชอบใช่ไหมครับ จริง ๆ อย่างที่บอกว่าติดตามซีรีส์วายมาเยอะมากแล้วก็มีเรื่องที่ชอบมากๆแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่มันเด้งขึ้นมาในหัวเลย เรื่องเรื่องแรกเลยคือ Heartstopper อยากให้ทุกคนได้ไปดูมากๆ มันเป็นวายของอังกฤษ ใช่แล้วมันก็จะมีความแบบ feel good มันแล้วมันแบบคือเขาสามารถถ่ายทอดเรื่องที่มันหนักๆให้ให้เราออกมาดูแล้วไม่ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปอะไรมันไม่ได้มีแต่ความแบบจิ้นความหวานมันมีประเด็นต่างๆ ด้วยมันมีประเด็นเรื่อง eating disorder ประเด็นเรื่องการ come out เรื่อง bisexual เรื่องอะไรต่างๆเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นซีรีส์วายมันเป็นซีรีส์วายที่แบบเอ้ยเราอยากให้ทุกคนได้ดูสักสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับดีมาก ไปถึงวงการซีรีส์วายบ้านเราใช่ไหมครับ หาบทให้เล่นหน่อยอยากเล่นแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็มีเพลงสะกดเวลานะครับ แล้วก็แล้วก็เพลงเธอจะเข้าใจฉันต่อเมื่อไม่มีฉันให้เข้าใจแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ